สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์รายปักษ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ เราก็มาเจาะรายละเอียดว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มเช็คกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ จิตใจของคุณจะหมกมุ่นไปที่เรื่องของการเงินมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอีกนะคะ หมกมุ่นโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินและการงานมากๆเลย คุณตั้งใจที่จะให้เป้าหมายของคุณมันเป็นจริงให้ได้ พยายามทุ่มเททำในทุกๆสิ่งที่ได้รับมอบหมายมานะคะและต้องบอกชาวลัคนาราศีตุลว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณตั้งเป้าหรือว่าอยากจะให้เป็นนั้นมันก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มจะสำเร็จมีสัญญาณที่ดีเข้ามาเริ่มที่จะเป็นไปตามเป้าที่คุณวางไว้นั่นเองค่ะแต่ชาวลัคนาราศีตุลคะค่อนข้างเหนื่อยเลยนะเหนื่อยมากๆเลยสำหรับชาวตุลงานใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศหรือข้องเกี่ยวกับการเดินทางติดต่อประสานงานเจรจานะคะตรงนี้จะมีมุมที่ดีค่ะแต่ว่ามันจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยบางทีจะต้องตามงานตามแล้วตามอีกอะไรที่เคยดีลไว้อะไรที่เคยคุยกันไว้นะคะมันจะต้องมีการทวงถามงานหรือว่ามีการรีเช็คงานและมันจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะว่าผลลัพธ์จากการทุ่มเทผลลัพธ์จากความเหนื่อยจากความพยายามของคุณมันจะคุ้มค่าในที่สุดนั่นเองค่ะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีเพศตรงข้ามนะคะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานอาจจะเป็นคนรักคู่รักของคุณหรือคนที่อยู่คนละฝั่งคนละทีมหรืออาจจะเป็นคนนอกสายงานคุณไปเลยก็ได้นะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support ในเรื่องของการงานให้กับคุณค่ะชาวลัคนาราศีตุลจะขอความช่วยเหลือจากใครมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ อาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้คุณรู้ตัวนะคะ เหมือนกับว่ามันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายอะไรบางอย่างนะคะ บางคนมีเกณฑ์การย้ายงาน ปรับเปลี่ยนงาน ย้ายแผนก ย้ายตำแหน่ง ปรับเงินเดือนก็เป็นไปได้นะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการปรับระบบ ปรับองค์กรภายในก็เป็นไปได้ค่ะ รวมถึงชาวตุลบางคนอาจจะได้มีเรื่องของการปรับที่อยู่อาศัย ย้ายที่หลับที่นอนเป็นไปได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันค่ะ โดยภาพรวมแล้วชาวลัคนาราศีตุลจะเจอกับการแก้ไขปัญหาเรื่องงานค่อนข้างมากเลยนะ งานอาจจะมีปัญหาอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเกิดความเครียดความกดดัน บางทีต้องเอางานกลับมาทำที่บ้าน บางทีต้องใช้บ้านเป็นสถานที่ทำงาน หรือว่าอาจจะมีการเอางานมาปรึกษากับคนที่บ้านเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ แต่ดีตรงที่ว่ามันจะมีงานพิเศษ มันจะมีจ็อบเสริมจ็อบพิเศษเพิ่มเข้ามา แล้วจ็อบเสริมจ็อบพิเศษตรงนั้นเนี่ยคือคุณจะไม่ได้เหนื่อยฟรี มันจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับรายได้พิเศษจากงานเหล่านั้นด้วย บางคนทำงานประจำก็จะมีงานเสริมที่ทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ประมาณนี้ค่ะ มันจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามานะ ส่วนในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเอกสาร ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเอกสารหรือขอใบอนุญาตต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดความผิดพลาดได้ ไม่ว่าคุณจะเขียน จะพิมพ์ จะส่งอีเมล หรือแม้แต่กระทั่งการคุยกันก็ตามแต่การเจรจาบางอย่างอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ ตรงนี้ก็ต้องรอบคอบให้ดีด้วยนะคะ เก็บไฟล์เก็บข้อมูลให้ดี บางทีทำไฟล์หายหรือว่าลืมเซฟลืมก๊อปปี้ไว้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเรามาพิจารณาที่เรื่องการเงินกันบ้างค่ะ สำหรับการเงินของชาวลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากนะคะ ไปกับเรื่องของบ้าน รถทรัพย์สินของคุณเองนะคะ บางคนได้ซื้อของใหม่เข้าบ้าน บางคนได้ตกแต่งบ้านนะคะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการตกแต่งออฟฟิศ ตกแต่งสำนักงานแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และสำหรับชาวตุลบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถค่ะ ซ่อมรถต่อพรบต่อภาษีนะคะ และไม่พอเท่านั้น อาจจะเป็นลักษณะของเจอกับของเสียของพังภายในบ้านเกิดขึ้นได้ ปั๊มน้ำเอ่ย เครื่องซักผ้าเอ่ย แอร์เอ่ย อย่างนี้นะคะ อาจจะต้องซ่อมนะคะ แล้วก็หรือบางคนอาจจะซื้อใหม่ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในเรื่องของเอ่อสิ่งเหล่านี้เพิ่มมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะแม้ว่าค่าใช้จ่ายของคุณมันจะมากนะ แต่คุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่หาเงินได้ มีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ รวมถึงได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ได้เงินจากการช่วยเหลือนะคะ ใครจะกู้ธนาคาร หรือว่ากู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะกู้ได้กู้ผ่าน หรือบางคนไปขอหยิบยืมจากเพื่อนญาติหรือครอบครัว ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นลักษณะของการหมุนเงินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะ รวมถึงชาวลัคนาราศีตุลบางคนอาจจะมีการจัดสรรเงินนะคะ มีการแบ่งเงินบางส่วนเพื่อไปออม แบ่งเงินบางส่วนเพื่อไปลงทุน และบางส่วนเอาไปชำระหนี้โปะหนี้ปลดหนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และส่วนเรื่องของหนี้ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งของคุณที่คุณอยากจะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ระมัดระวังเพิ่มสักนิดนึงค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรบริวารมากขึ้นนะคะ ใครมีลูกหลานลูกหลานคุณอาจจะอยากได้สิ่งของบางอย่าง อาจจะอ้อนให้คุณหรือขอให้คุณซื้อให้ในช่วงนี้ ซึ่งมันก็อาจจะมีมูลค่านะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของบุตรหลานนะคะ เครื่องค่าเล่าเรียน เรียนพิเศษต่างๆนานาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีตุลดาวยังกระตุ้นให้คุณได้มีความข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องด้วยนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการรวมญาติ หรือได้ไปเจอกันตามงานบุญต่างๆนะคะ เจอกันตามงานศพนะคะ งานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งอะไรอย่างนี้นะ ได้มีการมารวมตัวกัน หรือถ้าไม่เช่นนั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนเก่าๆที่ไม่เคยได้เจอกันนาน เป็น connection เอ่อ เป็น connection เก่าของคุณ ได้เจอเพื่อนเก่า ได้เจอสังคมเครือข่ายเก่าๆของคุณ เป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลเรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยนะ สำหรับคนโสดคุณไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ อย่างที่สมัยบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าชาวลัคนาราศีตุลจิตใจของคุณโฟกัสไปที่เรื่องของการงานและการเงินค่ะ คุณจะมุ่งเป้าไปที่เรื่องนั้นซะมากกว่า ใครที่โสดแบบโสดสนิทจริงๆนะ คุณไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรัก คุณไม่ได้ต้องการเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของที่ เอ่อ มีคนคุยอยู่แล้ว มีคนมาจีบอยู่แล้วในขณะนี้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้สานสัมพันธ์ค่ะ แล้วการสานสัมพันธ์ของคุณควรจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดูกัน ค่อยๆศึกษากัน จะดีกว่าไม่ต้องรีบร้อนนะ สำหรับคนที่มีคู่กันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลกับคู่ของคุณ ช่วยเหลือ support กันดีนะคะ อาจจะมีห่างๆกันบ้าง อาจจะมีทะเลาะกันบ้างตามธรรมดาของคนที่เป็นคู่กันนะ ปากกับฟันก็มีการ เอ่อ เขาเรียกว่าลิ้นกับฟันนะคะ ขออภัย ลิ้นกับฟันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วจะสามารถเกื้อหนุนกันได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ